ส่วนข่าวนี้ค่ะก็เป็นเรื่องสุดทนของกำนันคนหนึ่งบอกว่าต้องไปแจ้งจับแล้วหลังจากที่มีผู้ชายคนหนึ่งอายุ
ค่ะ
58 ปีเนี่ยชอบจะมาขโมยเงินในบาตรพระนะคะไม่ได้ทำครั้งแรกทำมา 4-5 ครั้งแล้วกำนันบอกไม่ไหวแล้วคราวนี้ก็เลยต้องแจ้งความดำเนินคดีนะคะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยก็มาก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งที่เคยสาบานบอกจะไม่ทำอีกเนี่ยค่ะให้คุณผู้ชมดูภาพนะคะในภาพที่วงไว้เนี่ยคือผู้ชายวัยกลางคนเดินเข้าไปในวิหารพระนอนแสนเหรียญอยู่ที่วัดบางน้อยอำเภอบางคนทีที่สมุทรสงครามค่ะจากนั้นก็ไปหยิบเงินในบาตรคือปกติวัดเนี่ยจะนำมาตั้งไว้ก็คือเป็นบาตรให้ญาติโยมเอามาทำบุญ
อืม
เนี่ยค่ะมาหยิบไปเลยแล้วก็เดินไปแบบนี้นะคะอันนี้เป็นภาพเมื่อวานตอน 3 ทุ่มล่าสุดกำนันตำบลจอมปลวกกำนันสมพรอ่อนประสบเนี่ยบอกว่าไปแจ้งตำรวจที่สภ.บางคนทีให้มาตรวจสอบแล้วแล้วก็จับกุมชายคนนี้นะคะชื่อนายโอรานวัชรนนท์อายุ 58 ปีจับกุมได้ภายในวัดค่ะแล้วก็มีของกลางก็คือเงินที่หยิบไปจากบาทพระเนี่ยทั้งหมด 70 บาทแล้วก็มีจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะคะซึ่งนายโอรานก็ยอมรับละค่ะบอกว่าตัวเองอยู่สถานสงเคราะห์บ้านปากเกร็ดแต่ว่ามาทำงานล้างห้องน้ำให้วัดแห่งหนึ่งอยู่ห่างจากวัดที่เกิดเหตุประมาณ 6 กิโลนะคะคือก่อนเกิดเหตุเขาอ้างว่าขับรถมาที่วัดแล้วน้ำมันใกล้หมดกลัวกลับที่พักไม่ได้ก็เลยขอมาหยิบเงินในบาทไปเป็นค่าน้ำมันรถค่ะ
อืม
แล้วไปขโมยเขาทำไมอะ
น้ำมันมันไม่มีครับ มันจะหมดเอากลัวจะกลับวัดช่องลมไม่ถึงครับมันก็หยิบมาก็50 บาทครับ
แล้วทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครับ นี่ครั้งแรกครับก็เมื่อคืนลุงก็มาจะมาทางเพียงลุงก็กลับแล้วลุงก็มาขอที่กันน้องกินข้าวแต่ว่า50 บาทผมก็หยิบมา50 บาทครับแค่นั้นเองครับ
แล้วไปหยิบตรงไหนอ่ะ
ก็ที่บาทนะ
บาทตรงไหน
บาทที่ข้างนอกที่เขาวางไว้อะเป็นใบๆฮะลุงก็ไม่รู้ลุงก็หยิบมาเสร็จต้องเสียตังค์แล้วผมก็พอกันให้50 บาทครับ
แล้วจะทำอีกไหมเนี่ย
ไม่ทำครับให้ตายหาแต่โหงครั้งนี้ลุงก็สาบานหลวงพ่อครับกราบตีหลวงพ่อครับ
สาบานแบบนี้เลยนะคะทางกำนันตำบลจอมปลวกบอกว่านายโอรานคนนี้พฤติกรรมก็คือชอบมาขอเงินขอข้าววัดกินไปทั่วแล้วก็มาขโมยเงินวัดเนี่ยปีที่แล้ว4 ครั้งด้วยกันนะคะครั้งนี้คือครั้งที่5แล้วแล้วที่ผ่านมาคือเจ้าอาวาสท่านก็เมตตา
อืม
ไม่เอาความกำนันก็ให้อภัยมาโดยตลอดนะคะซึ่งทุกครั้งก็พูดแบบนี้ค่ะสาบานบอกเป็นครั้งสุดท้ายจะไม่กลับมาขโมยอีกครั้งนี้กำนันเลยบอกไม่ยอมแล้วนะคะเพราะว่าปล่อยไว้แบบนี้คงจะติดเป็นนิสัยก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้จับกุมจะได้หลาบจำดังนั้นตำรวจก็แจ้งข้อหาลักทรัพย์แล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
อืม
คือกำนันก็บอกก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อืม
มาขอข้าวพระกินแล้วยังมาขโมยแบบนี้อีก
ต่อหน้าพระพุทธรูป ในวัดแท้ๆเนี่ยแหละค่ะ โอ้เชื่อไม่ได้